กาดนัดแจ๋มป๋องนะ วันนี้มาแหมครั้งแล้วนะ ผ่อลอ ผ่อตังเพ่ลอ ขายปุ๋มขายป๋า ขายเห็ด ผักไม้ไส้เครือมีหมดนะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่นะ นี่เนี่ยก็มาแล้วเด้อ <laughs> ก็ไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างเจ้าเก่าเจ้าเดิม ไก่ย่างสี่ตอน่ะนะ ตี้หื้อลงนะ มีข้าวเหนียวด้วยนะ โอ้ มีกู้อย่างเลย อันนี้ใผจะเซาะต้นไม้ต้นตอกไปปลูกไฮ่ปลูกสวน มีหมดสารพัดอย่าง พันธุ์ไม้ หมาตอง หมาป้าว หมาไฟ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ฟักแฟง แตงโม มีหมดเด้อครับ <laughs> จิ๊นก็มีนะ <laughs> จิ๊นงัว จิ๊นควาย มีหมดเนาะ ก็อันนี้จิ๊นควายครับ อันนี้จิ๊นควายเน้อ ใผมักควายมาตังเพ่ ใผมักจิ๊นหมูมาตังเพ่เน้อครับเน้อ แต่มีหมดนะ ครบชุดนะครับเนาะ บ่ต้องว่าสดบ่สด ผ่อจิ๊นเนาะ แดงจำคอมนะ นี่นะ สุดยอดนะครับเนี่ย โล 150 ต่ออันนะ สามจั้นเนาะ โอ้ อันนั้นเครื่องใน 50 บาท เด้อ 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 เนาะ แม่ก๊ามันยังแถมถุงก๊อบแก๊บหื้อแหมนะ <laughs> ครับเด้อ ขออนุญาตเด้อครับ ขอบคุณมากเด้อ เนาะ อันนี้เปิ้นมาจาก สปป. ลาวเด้อ เนาะ มาละ ครับ ตะกี้มันแห้งไปหน่อยเด้อ มาละ มาปะกั๋นกำเด้อ ผักไม้ไส้เครือนะครับ อันนี้หอมแดง หอมขาว พริกแห้งมีหมดเนาะ ขออนุญาตลั่นนี่กำเต๊อะเน้อ <laughs> ของไข่ก็มีเน้อ นี่ของนี่นะครับ สามารถเก็บใส่ตู้เย็นได้ ไว้หลายๆ เดือนได้นะครับ นั่นนะ ของแช่เย็นได้นะ อันนี้ของบ้านเฮาเนาะ ผักไม้ไส้เครือ มะม่วงเนาะ มะม่วงดิบก็มี ทุกอย่างนะครับเน้อ มาตี้กาดนัดแจ๋มป๋องนะเนาะ ก็มะป้าว มีกู้อย่างเนาะ เปิ้นมีหื้อจีมด้วยนะ มะม่วงนี่ ลำบ่ลำหื้อจีมก่อน ก่อนตี้จะซื้อนะนี่นะ เนาะ เนาะ โอ้ พริกเนาะ แดงปึ้งลึงเนาะ นี่ก็เขียวเขียวแต๊เนาะ แดงก็แดงแต๊เนาะ มะม่วงนี่ เปิ้นหื้อจีมตวยนะนี่นะ ถ้าบ่ลำเปิ้นบ่ขายหื้อนะเนาะ แม่นก่อเนาะ <laughs> โอ้ คนบ้านตาข้ามกั๋นนี่เนาะ ป้อก๊าตาข้ามเนาะ ป้อก๊าตาข้ามบ่เนาะ เวียงแก่นมีสองตาข้ามนะเนาะ
ของผู้แสงสองเมียอีกอะ
<laughs> ของใผกะ ของปู่แสนสองเมียอี้ บ่ฮู้เด้อ เปิ้นว่าตางข้างนี่นะ ดังไปทั่วโลกแล้วนะครับนี่นะ ปู่แสนสองเมียนะ เอาละ เอา ตังเพเนี่ยนะ ก่ำลังเก็บนะ นี่มะม่วงสุกเนี่ยครับนี่ อันนี้พันธุ์หยังครับนี่ อันโชคอนันต์กะเนาะ โชคอนันต์นะ จะโชคอนันต์เนาะ อะละละละ แม่ก๊าเปิ้นคิดบัญชีละ วันนี้รวยละเนาะ <laughs> เอาละครับเด้อ อันนี้ก็ขายตี้ฮ้อเนี่ยเด้อ อันนี้มะเขือเนาะ นี่สบายเนาะ มีเครื่องใจ๊ไฟฟ้าส่วนตั๋วเลย โอ้ <laughs> นี่คนตี้ไหนเนี่ย บ้านเฮานี่นะ ตุงอ่าง ตุงอ่างเจียงของหลายนี่เนาะ โอ้ มาขายอะหยังนะ ขาย
ขายผัก ขายมะเขือ
เอาเหลือบ่เอี้ยเนาะ อ๋อ หมานเนาะวันนี้เนาะ <laughs> ครับ โอ้ ตังเพเนาะ ขออนุญาตเด้อ ไปผ่อตังเพก่อนเนาะ มะม่วงโล 20 บาท มาอันนี้ก็มามันแก้วเนาะ
แก้วก็โล 20
กิโล 20 นะ
10 บาท
เนาะ มะไฟ 10 บาท ของถูกๆ เนี่ยนะ มะเป้า มะเป้าเผาเนาะแม่เนาะ โอ้โห อันนี้กี่แก่น สามแก่น 15 เนาะ ถูกบ่ถูกเนาะ แก่น 5 บาทเนาะ กว่ามันจะเป๋นอี้ได้นะเนาะแม่เนาะ เอา เดี๋ยวมาผ่อเด้อเนาะ เด้อ เนาะ อันนี้เปิ้นลู่กั๋นยั่วยั่วนี่หยังลู่อย่างนี้ มะเต้าเนาะ <laughs> มะเต้า <laughs> โตแมงแตงโม โตแมงแตงโม บ่แปงเด้อ เนาะ อันนี้มาเนาะ อันนี้แม่ก๊าก็คิดเงินติ๊กๆ ล่ะ บ่าเดี่ยวนี้นะ <laughs> แม่ก๊าคนงาม ขาดไปหลายอาทิตย์แล้ว เปิ้นบ่มา
อ้าว ตั๋วบ่มาก้า
<laughs> เอาละเด้อ ตื่นแล้ว แคบปอง หนังปองแคบหมูมาแล้วเด้อ นี่นะ <laughs> เดี๋ยวผมจะมานี่แหมกำเด้อ ฝาก เดี๋ยวจะมาเอา นี่ ผมจะมาเอาอันเนี้ยนี่ ติดใจ๋ น้ำมันหมูนี่เนี่ย ถูกเด้อ นะ โอ้ นะครับ เดี๋ยวไปผ่อตะปก่อนเด้อ มันจะเหมาะขนาดไหน นั่นน่ะ ยังบ่ไขว้เนี่ยนะ กาดนัดแจ๋มป๋องนะ เนาะ มาละเนาะ อันนี้มันซอซื้อ ฮะ
หายไปไหน
ไปหลายตี้แม่ เป๋นเดือนแล้วกั๋นเนาะ
ไปออกงานหลายตี้
ครับ ครับ มาแล้วเนอะ ขายม่วนเนาะ วันนี้ใจ๋ดีนะ แถมถุงก๊อบแก๊บตวยกั๋นนะ สุดยอดนี่ เดี๋ยว ครับ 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 โอ้ ดีเนอะ ถุง 10 บาท มาโต โต โต เนาะ ถูกเนาะ กว่าเฮาไปผ่อเองเนี่ยนะ มันบ่เดียวบ่มีละ ปุ๊ก 100 หอมเตียมปุ๊ก 100 เปิ้นจั่งหื้อเรียบร้อยละ จั่งเนาะ กิโล 100 ได้ 60 กว่าบาท โอ้ ถูกแล้วนี่ โอ้ โอ้ แถมหน่อย นั่นเนาะ แถมหำตวย โอ้ นี่ก็ของกิ๋นนะครับ เนี่ย นี่แจ ของแช่เย็นอย่างหมู่นี้เนอะ เอาไปเก็บไว้ได้เลยนะครับเนอะ นี่นะ โอ้ นี่มาจากไหนนี่ จาก สปป. ลาวก้าเนาะ <laughs> คนลาวบ่ดึงน่าฮักนะเนาะ <laughs> เอาละครับเนอะ ไปผ่อ เอา อันนี้เปิ้นจะผ่อ อยากจะได้ว่าเปิ้นซื้อน้ำเนาะ ฮ้อนเนาะ มีน้ำบริการ ปะโด ตำบลทุเรียนเนอะ ทุเรียน หมอนทอง ตะเพก็มีอย่างนี้ เปิ้นว่าอย่างนี้ก็ ไส้อั่ว โอ้ โอ้ น่าฮักเนาะ ตีนี่ จ้า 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 โอ้ น่ารักจังเลย ครับนี่ โอ้โห อันนี้กะหล่ำปีนะครับ อันนี้ทุเรียนนะครับเนี่ย ทุเรียน โอ้ มีกู้ขนาดนะครับเนอะ มาตี้ตลาดนัดแจ๋มป๋องเปิ้นจะมาบริการทุกวันพุธนะครับเนอะ มานี่ซื้อในราคาถูกๆ นะครับเนอะ บ่าเดี่ยวโลเต้าใดครับนี่ อันนี้โลเต้าใดครับ บ่าเดี่ยวนี้ โอ้ บ่แปงเนาะครับ บ่แปงเนาะ นี่เหมาไปซื้อ นี่โลละ 180 นะ นี่นะ ตังเพนะ เปิ้นมีป้ายบอกราคาเลย เลือกซื้อได้เด้อ ครับเนอะ ปะโต เอา ตังเพไส้หยาบๆ ละ อันนี้สบายแล้ว แม่ก๊าขายหมดแล้วเนาะ จุ่มอกเย็นใจ๋แล้วเนาะ กิ๋นข้าวแล้วเนาะ รองท้องนะครับเนาะ อันนี้มะม่วงโลละ 10 บาทเด้อ มะม่วง ดอก ไอ้ตี้สุกก็มี ไอ้บ่สุกบ่มีเนาะ <laughs> ครับ แต่กะหล่ำปี กะหล่ำเดือนบ่มีเนาะ มีแต่กะหล่ำปี อันนี้กะหล่ำปีนะครับเนอะ บ่ใจ้กะหล่ำเดือนนะ <laughs> มีขายตี้กาดนัดแจ๋มป๋อง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเจียงฮายเนอะ ว่าดูสภาพ ปัด พอมาบวบโล แก่นใบแก่นบอดเนาะ มะบวบเนาะ มะบวบของไทยนะ นี่แหละมะบวบนี่ มัดเต้าใดนี่
20 บาท
มัด 20 บาท ปาดเนาะ ถูกนะครับเนอะ มาซื้อได้เนอะ ของกิ๋นของใจ๊มาตี้กาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านแจ๋มป๋องนะครับนะ มีทุกวันพุธเนอะ มาอุดหนุนแม่ก๊าร้านค้าต่างๆ ได้นะครับเนอะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนอะ จะหื้อผ่อบรรยากาศทั่วๆ ไปก่อนนะครับเนอะ